จะไปลองท่อกลางสายฝนให้ดูนะครับฝนยังตกอยู่นะครับนี่ เนี่ย
เห็นอินโดแต่วิ่งแซงยาก
และพวกมึงก็ไม่ต้องพูดธรรมดาไปที่มึงมึงมึงไม่ต้องชมมึงเด็กน้อยติดยากูยืนได้ด้วยตัวกูเองและกูไม่เคยที่คิดจะเก่งมึงยืนไม่ได้ด้วยตัวมึงเองกูบอกน้องหลีกทาง
ก็โอเคนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ บรรยากาศพายุเข้านะครับฝนฟ้ากระหน่ำ วันนี้มีไอ้ ฟู้ดแพนด้ามา มาให้เปลี่ยนท่อให้นะครับ นี่ สั่งจาก Lazada นะครับท่อผ่าหมกครับผม จะเป็นเอ เอ อะไรวะ power บ่ไอ้ power โฟ เหรอมอก โมเดลพรีเมียม โอ้อย่างสวยเลยครับ ราคาไอ้หกเจ็ดร้อยครับผมงานเนียนๆอยู่ครับนี่ดูรอยเชื่อมครับ ตัวนี้เป็นสีดำดำด้านนะครับแบบไม่น่าลอกเลยครับตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับ นี่ ดูครับเนี่ยมันอย่างสวยนะผมว่าเจ๋วอยู่ ทีนี้รอรอเขาไปซื้อไอ้กาแฟให้ผมอยู่ ซื้อกาแฟกับบุหรี่ นี่มีมีอกอด้วย แพนด้าอยากซิ่งครับเห็นในเห็นดีมเขาแรงกว่านะครับเห็นดีมเขาจวดกว่าเลย โอ้ลองเปลี่ยนท่อดูนะเขาว่า เปลี่ยนท่อและสเตอร์ดู แคมสักตัวเขาบอก โอ้สวยนะผมว่า ราคาเจ็ดแปดร้อยนี่ได้แบบนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนี่ นี่ ดูดิ งานโคตรเนียนน่ะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะเขาเขาแต้มมานี่ไม่ต้องซีเรียสอันนี้ ยังไงมันก็เออบังไว้อยู่แล้ว นี่นะครับรถฟู้ดแพนด้าครับเนี่ย หยุดงานครับหยุดงานมาเปลี่ยนท่อโดยเฉพาะครับวันนี้ออกกะเลยเจ้าของบอก ไหนมาแล้วมาแล้ว เย็ดเย็ด
เฮ็ดอย่างนี้เนี่ย
ฟู้ดแพนด้ามาเปลี่ยนท่อด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไอ้ รอฟังเสียงนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ท่อราคาเจ็ดแปดร้อยนี่ถือว่างานดีครับงานเนียนเลยผมว่านะ งานนี้อย่างแจ๋วเลย ไปดูตอนเปลี่ยนเลยครับ
กูก็มาหามึงว่ะ
นี่ครับคอท่อเดิมก็จะเป็นท่อเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแคทด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับคอท่อเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าประวาน แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้ เรามารอฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ
เอามันเข้าได้ทำนี้บ่
อันนี้ฟู้ดแพนด้าเปลี่ยนเองนะครับยืมประแจเฉย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับท่อ
ทำยันเลยเว้ย
ขันแน่นเลยก็ได้บนเฉพาะเนี่ยก็ได้
ใส่แล้วก็ได้
นี่นะครับ ขันพักเท้าก่อนนะ
แม่นบ่
อืม ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับประวานสวยครับคันนี้ เบาะแดงล้อดำนะครับแม็กดำ แต่เรือนใหม่น่าจะ เหมือนเดิมเหมือน โอ้ ช่างโอ่งเปลี่ยนคอเอเปลี่ยนท่อนี่ ยี่สิบนาทีแล้วยังไม่ได้อยู่ครับเนี่ยไม่รู้มันทำอะไรครับ มันขันน็อตไอ้พักเท้าอยู่ <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันติดแคทนะครับต้องเอาพักเท้าออก เอขันพักเท้าลงนะครับนิดนึง ตัวหลวมๆมันอยู่ตรงนี้ปัญหามันโบง
อืม ไอ้พวกเด็กกระปุกในสกุลนะอย่าห้าวนะคราวนี้นะ
นี่ เดี๋ยวเจอรถพี่วะ รู้จักช่างโอ่งเลยไปแล้วที ช่างโอ่งเห็นดีไม่ได้เลยนะ
อย่าเว้นใส่หน้าพี่นะ
อย่าพี่อย่าว่าพี่ไม่เตือนวะ <laughs> เป็นไงล่ะครับรถออกมาบอกว่าไม่แต่งไม่แต่งครับเป็นไงล่ะครับทีนี้ ออกมาจะขับเดิมๆบอกครับบอกจะขี่เดิมๆโอ้โห นี่ไงครับได้ท่อมาหนึ่งใบแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอของอีกครับ
แต่งแล้วแต่งท่อแล้ว
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ
ว้ารถงานเนาะ ไอ้ทีมมาแบบนี้
โอ้เยสครับอย่างหล่อครับคันนี้ ใส่ท่อเข้าไปครับใบละหกเจ็ดร้อยครับ
ตัวได้เจ๊
น่าซื้อใส่ครับมันราคาถูกดีนะครับ Lazada
อันตัวไหนก่อนเถอะ อันตัวนี้ก่อนเลยบ่
Lazada ครับผม สั่งจาก Lazada เลยตัวนี้ โอ้ใส่ท่อเข้าไปอย่างหล่อเลยคันนี้ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ครับเหลือทำไปสีล้อแม็กครับคันนี้ มาลุ้นกันครับว่าจะทำสีอะไรนะครับ เยสเยสเสื้อขาดด้วยครับช่างโอ่ง
เพื่อว่า นี่เนาะ
รถไม่ได้ล้างนะครับคันนี้
ยายายคุณตุ๊กไป
โอ้ท่อไปเดียวอย่างหล่อเลยครับคันนี้ สวยสวยสวย เดี๋ยวรอจัดแม็กนะครับ รอจัดสีแม็กนะครับ เอามาฟังเสียงดูนะครับ หนึ่งสองสามไป มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเสียงยังไงครับ ท่อแปดร้อยบาทนะครับ ท่อเดี๋ยวบอกแปดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่ง นี่นะครับเดินเบาก็จะ ไม่ดังครับ คุณพ่อไม่จับแน่นอนครับถ้าเบิ้ลนี่น่าจะดังนะ นี่นะครับโอ้ไม่จับครับไม่จับประมาณนี้เลยครับ โอ้อย่างได้อยู่ครับได้อยู่
ตู้หลังอยู่เลยเพื่อน
บดังบดังนี่แหละ
บนตาท่านวะ
อืม คือจะมีควันแล้วว่ารถเนี่ย ควันจะแก้วบ่
หืม มีฟันวะ มีฟันอยู่เลย
นี่ครับรถใหม่ไปแลนด์ฟู้ดแพนด้านะครับ เพิ่งออกนะครับวันนี้ วิ่งไปเก้าพันแล้ว วิ่งไปเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลแล้วครับตอนนี้ มันรถ รถไอ้เพื่อนผมก็ออกมาใหม่ครับ วิ่งวันเดียวแม่งปาไปเก้าร้อยเลย <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่ โอ้สร้างองค์บอกว่ายังไม่ให้จบคลิปนะครับไม่ยอมนะครับวันนี้จะไปลอง ท่อไอ้กลางไซ
ขี่ไปเทื่อเดียวลบมาวุ้นเลยโทรมาอีกเลย
จะไปลองท่อกลางสายฝนให้ดูนะครับฝนยังตกอยู่นะครับเนี่ย เนี่ย ไม่ได้กี่ตัวนะครับนี้พูดจริง
วัดก็บอกว่าอะไรพักตาบัว
อืมขันแล้ว นี่จะไปแซดดูนะครับ
มาดูเทศดู
ลองท่อใหม่ครับกลางสายฝนเลยครับ ฝนไม่กลัวครับกลัวไม่แรง เย็ดเย็ด ขอตัดรอบนะครับ ไปแล้ว